สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีล่าสุดกันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดรองสุดท้ายนัดที่ สามสิบเจ็ด ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เริ่มกันที่ฟิออเรนติน่าเปิดบ้านแพ้กับนาโปลีไป ศูนย์สอง เกมนี้ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากลอเรนโซ อินซินเย่ แล้วก็ลอเรนโซ เวนูติของฟิออเรนติน่าเนี่ยทำเข้าประตูเองไปนะฮะ เบเนเวนโตวันนี้เปิดบ้านเสมอกับโคโตเน่ไป หนึ่งหนึ่ง เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากเจียลูก้า ลาปาดูล่าฮะ แต่ว่าทีมเยือนก็มาตีเสมอได้จากซิมมี่ อูดิเนเซ่วันนี้เปิดบ้านแพ้กับซามโดเรียไป ศูนย์หนึ่ง ทีมเยือนได้ประตูชัยจากทางฟาบิโอ ควาคิเยล่า ปาม่าวันนี้เปิดบ้านแพ้กับซาโซโลไป หนึ่งสาม ทีมเยือนได้ สาม ประตูจากมานูเอล โลคาเทลลี่ เกเกอร์ เดเฟล และก็เจเรมี่โบกาฮะ ส่วนเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากบูโน่ อัลเวส ส่วนอีกคู่หนึ่งมิลานวันนี้ก็ทำได้แค่เสมอกับกายารี่ไป ศูนย์ศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับหนึ่งแล้วก็แชมป์ปีนี้ก็คืออินเตอร์ครับที่มีอยู่ แปดสิบแปด คะแนน อันดับสองตอนนี้เป็นแอตแลนตามี เจ็ดสิบแปด อันดับสามแล้วก็สี่เป็นเอซีมิลานกับนาโปลีมีทีมละ เจ็ดสิบหก อันดับห้ายูเวนตุสครับมี เจ็ดสิบห้า คะแนนก็ต้องลุ้นติด top four ในนัดสุดท้ายนะสำหรับยูเว่เนี่ย ส่วนอันดับหกตอนนี้เป็นลาซิโอมี หกสิบเจ็ด อันดับเจ็ดโรม่า หกสิบเอ็ด อันดับแปดซาสซูโล ห้าสิบเก้า อันดับเก้าซามโดเรีย สี่สิบเก้า แล้วก็อันดับสิบเวโรนามีอยู่ สี่สิบสาม คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้นตอนนี้ลุ้นกันอยู่ สอง ทีมนะฮะระหว่างโตริโนกับเบเนเวนโตฮะซึ่งโตริโนอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด มี สามสิบห้า แล้วก็เบเนเวนโตอยู่อันดับที่ สิบแปด มี สามสิบสอง คะแนนก็ถ้าโตริโนได้แค่ หนึ่ง คะแนนก็จะรอดตกชั้นในปีนี้ไปทันทีเลย ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโดที่ยิงไป ยี่สิบเก้า ประตู โปรแกรมนัดรองสุดท้ายยังเหลืออีกสองคู่นะฮะคือวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ สิบแปด พฤษภาจะมีเวโรนาครับเปิดบ้านเจอโบโลญญาแล้วก็คืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่ สิบเก้า พฤษภาลาซิโอจะเปิดบ้านเจอกับโตริโน เดี๋ยวเรามาส่งท้ายกันที่โปรแกรมกัลโช่นัดสุดท้ายของฤดูกาลเกมที่ สามสิบแปด ในค่ำคืนวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ตอนเที่ยงคืนครึ่งนะฮะก็จะมีอาตาลันตาเปิดบ้านเจอเอซีมิลานโบโลญญาพบยูเว่แกยารี่เปิดบ้านเจอกับเจนัว โคโตเน่พบฟิออเรนติน่า อินเตอร์จะเจอกับอูดิเนเซ่ นาโปลีพบเวโรนา ซามโดเรียเปิดบ้านเจอปาม่า ซาโซโลพบลาซิโอ สเปเซียเปิดบ้านเจอโรม่า แล้วก็โตริโนจะเจอกับเบเนเวนโต